สวัสดีอุดรธานี
จุดแลนด์มาร์คของที่นี่ที่ดังๆเลยก็คือน้องเป็ดที่หนองประจักษ์ค่ะ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่ใจกลางเมือง บรรยากาศดีตั้งแต่เช้าถึงเย็นเลยค่ะ มีคนมาออกกำลังกายเพียบ มีทางสำหรับขับขี่จักรยานโดยเฉพาะเลยนะคะบีก็เลยเอากระเป๋ามาขี่ที่นี่เลย
ซึ่งกระเป๋าใบนี้ขี่ได้ถึง สิบ กิโลเลยนะคะ ขี่ไปถ่ายรูปจุดนั้นจุดนี้สนุกมากค่ะ
สวยจัง แล้วบีก็ไปเวียดนามทาวน์ต่อค่ะ ที่นี่บีเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย ทั้งๆที่บีเกิดที่อุดรแท้ๆแต่ไม่ค่อยได้เที่ยวอุดรเลยค่ะ เพราะบีไปโตที่อื่น มาแล้วเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ที่นี่เป็นชุมชนชาวเวียดนาม ที่อพยพมาอยู่ที่อุดร ทุกเช้าวันเสาร์และอาทิตย์ ถนนเส้นนี้จะปิดให้เป็นถนนคนเดินนะคะ
มีจุดให้ถ่ายรูปเช็คอินมากเลยค่ะ ถนนก็สวย ตึกก็สวย มีร้านขายอาหารเวียดนามมากมายเลยค่ะ ใครสายกินต้องลองมาเดินดูนะ ส่วนบีไม่ต้องเดินเพราะขี่กระเป๋ามา สนุกมาก เป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่งเคยได้ลอง แล้วก็ติดใจเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวบีแปะลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ